สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
ทะลุมิติค่ะ
ทะลุมิติครับ ท่านผู้ชมครับรายการทะลุมิติของเรานะครับมีหลากหลายช่วงที่น่าสนใจมากๆเลยครับช่วงแรกเป็นช่วงอะไรครับคุณพึ่งครับ
ช่วงแรกนะคะ มีโปรแกรมที่น่าสนใจมากมาฝากค่ะ
สำหรับช่วงที่สองเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ทุกคนห้ามพลาดเลยครับ
พาไปดูของแปลกค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบของแปลกหรือว่าสนใจในเรื่องราวแปลกลี้ลับนะคะ ห้ามพลาดช่วงนี้เลยล่ะค่ะ เพราะเรามีเรื่องราวแปลกๆมาให้คุณได้ดูเลยค่ะ
ใช่แล้วทีมงานของเรานะครับจะพาไปตะลุยไปดูครับว่ามีอะไรแปลกๆพลาดไม่ได้เลยนะครับ
เขาเห็นแบบเป็นเงาลางๆอะไรทำนองนี้ล่ะ
ผมแทบจะขนลุกเลยครับ
อยากถูกแจ็คพอตไปสร้างบ้านค่ะ
ช่วงที่3ค่ะ น่าสนใจไม่แพ้กัน
ช่วงพลังศักดิ์สิทธิ์ครับถ้าใครอยากรวยนะอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะรวยมากๆช่วงนี้ แน่นอนครับ
ปัจจุบันผู้คนนิยมบูชาปี่เซียะเพราะเป็นสัตว์มงคลที่ใช้ดูดทรัพย์สินเงินทองและขจัดสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลไปพร้อมๆกันเจ้าค่ะ
และช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวสยองขวัญ แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามชม
ก็ไม่เชิงว่าประจำอะค่ะ แต่ว่าก็เจอบ่อย ช่อง ยาวๆออกมา กลัวค่ะ
อีกสักครู่เดียวค่ะ
ใช่น่ากลัวมากโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ เข้าสู่ช่วงแรกครับช่วงแรกของรายการทะลุมิตินะฮะ วันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวแปลกๆนะฮะเกี่ยวกับโปรแกรมทางอินเทอร์เน็ตครับ โปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมภาพถ่ายดาวเทียมอย่างละเอียดครับชื่อว่าโปรแกรม
Google Earth นั่นเองค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมที่ไม่รู้จักโปรแกรม Google Earth นะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ได้ฟังกันค่ะว่า Google Earth มีอะไรหน้าตาเป็นยังไง แล้วใช้ทำอะไรได้บ้าง
ถ้าท่านเคยดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับนักสืบหรือจารกรรมนะครับจะมีภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะที่ยิงลงมาจากอวกาศลงมาปุ๊บเราจะเห็นเลยฮะเห็นรถเลยครับเห็นรถเห็นบ้านเล็กๆอะไรเห็นชัดเจนมากๆแบบนี้ฮะแบบนี้ดูเลยครับ ครับคุณพึ่งครับอยากรู้จริงครับว่า Google Earth เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ Google นะคะก็คือแหล่งข้อมูลทางภูมิศาสตร์บนอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า Geographic Information System นั่นเองค่ะ
โอ้โห
ค่ะ Google Earth นะคะก็เป็นฟรีโปรแกรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่จะใช้แสดงแผนที่ที่จะให้เราเนี่ยได้เข้าไปดูพื้นที่ต่างๆบนโลกนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะแสดงแผนที่ต่างๆบนผืนที่โลกเนี่ยไว้อย่างละเอียด ซึ่งเป็นการถ่ายภาพจากดาวเทียมหลาย ๆ ดวงเนี่ยนะคะ ถ่ายไปยังพื้นที่ต่างๆ แต่ว่าเขาจะมีเทคนิคค่ะ ในการทำโปรแกรมทำให้เหมือนกับว่ามันเป็นที่ที่เดียวกัน เนียนสนิทละเอียดชัดเจนมากๆค่ะ คุณบีบีทราบไหมคะว่าโปรแกรม Google Earth เนี่ยมีประโยชน์มากเลยล่ะค่ะ
แล้วมีประโยชน์ยังไงบ้างล่ะฮะ
ประโยชน์ของโปรแกรม Google Earth นะคะก็คือเราเนี่ยสามารถใช้เจ้าโปรแกรมนี้
ครับ
search หาข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับแผนที่โลก เรียกได้ว่าจะเห็นตั้งแต่ภูเขาพื้นน้ำท้องฟ้า
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งสภาพดินฟ้าอากาศ
อืม โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นโปรแกรมที่สุดยอดนะฮะ
สุดยอดมากค่ะ
ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงมี Google Earth กันแล้วนะ คุณเพื่อนครับแล้ว Google Earth กับประเทศไทยเนี่ยเราจะมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ใช้ดูสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหรือว่าจะศึกษาเส้นทางเวลาที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปยังพื้นที่ที่เราไม่รู้จักก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ้าวอย่างนี้ดีกว่าครับผมมีตัวอย่างครับร้านอร่อยในเยาวราชใช่ไหมคุณพึ่งนี่ต้องชอบไปชิมแน่ๆ
ใช่ ชอบมากค่ะของกิน
Google Earth เนี่ยนะฮะก็สามารถ จะเข้าไปดูร้านอร่อยในเยาวราชได้เลยเห็นเลยนะว่ามีตรงไหนไหนตอนนี้ครับทางรัฐบาลก็รณรงค์ให้เราเนี่ยรู้จักการประหยัดทรัพยากรก็คือใช้แก๊สถูกไหมแก๊ส NGV อะไรเงี้ยทาง
จ้า
Google Earth บอกมาเลยนะบอกเลยว่ามีปั๊มแก๊สที่ไหนบ้างในประเทศไทยเลยนะ
ละเอียดมากๆเรียนสิคะคุณ
ใช่คุณเรียนสังคมมาแล้วเหรอฮะ อ๋อเรียนใช่ไหมฮะที่สอนเรื่องเกี่ยวกับวัดนะฮะวัดยุคเก่าๆวัดอะไรเงี้ยทางอยุธยาอะไรเงี้ยครับคุณรู้ไหมครับว่า Google Earth เนี่ยนะฮะมีเป็นภาพถ่ายทางอากาศลงมาเห็นโบราณสถานของประเทศไทยหมดเลยนะฮะ โอ้โห
อะไร
ดาวเทียมของเรานี่ส่องทะลุปรุโปร่งทั้งประเทศเลยนะฮะ
จริงด้วยค่ะ
นั่นนะผมเห็นคุณยืนอยู่ฮะครับรับรองว่าเป๊ะครับทุกท่านเห็นกันเป๊ะจริงๆเลยฮะเพราะถ่ายจากภาพทางอวกาศนะฮะภาพถ่ายทางอวกาศของจริงนะครับ
มากมาก ค่ะ ถ่ายผ่านดาวเทียมมาเลย
ใช่แล้ว
เอ๊ะแล้วถ้าใครที่ไม่มีโปรแกรม Google Earth อยู่นี่จะทำยังไงดีคะคุณบีบี
ไม่ยากครับเพียงนี่ครับท่าน ไปที่เว็บนี้ครับ
แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลดโปรแกรม Google Earth ที่จะอยู่ทางด้านซ้ายของจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ
ใช่
แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเพียงเท่านี้โปรแกรม Google Earth ก็จะมาอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะแต่ที่สำคัญคอมพิวเตอร์ของคุณจะต้องติดตั้งอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูก ใช่ ครับท่านผู้ชมครับและนี่นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ดีนะฮะโปรแกรมที่เจ๋งมากๆสุดยอดทะลุมิติจริงๆครับ
ที่เอามาให้ชมนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโปรแกรมเท่านั้นนะคะ
ครับ
ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเพียบอยู่ในโปรแกรมรอให้คุณเข้าไปชมด้วยตัวเองอยู่ค่ะ
ครับถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องอะไรแปลกๆนะครับหรือมีอะไรที่อยากจะให้เรานำเสนอนะครับก็อีเมลมาได้ที่นี่ครับ
vtv@hotmail.com ค่ะ
ถูกต้องครับหรือว่าจะ @MSN นะฮะมาพูดคุยกันได้ที่นี่เหมือนกัน vtv@hotmail.com ครับกับผมบีบีและน้องพึ่งครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะออกไปทะลุมิติกันนอกสตูดิโอครับ
vtv@hotmail.com ดีมากค่ะแต่ว่าจะพาไปที่ไหนไปดูอะไรพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะคนคือมาหลายครับสิได้หมองนี้เนาะเป็นหม่องที่ศักดิ์สิทธิ์ครับหม่อง พี่น้องอยู่แถวชุมชนนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขครับเพิ่นผ่านไปผ่านมาก็สิกราบไหว้หม่องนี้ครับเพราะว่า ผู้ใดคิดดีต่อเพิ่นผู้ใดทำดีแก่สังคมครับเพิ่นก็ยื่นความช่วยเหลือมาให้ครับมาช่วยเหลือหม่อง
คุณเพิ่งรู้จักจอมปลวกไหมครับ
จอมปลวก
ครับ
เป็นบ้านปลวก
แต่จอมปลวกนี่ก็คือนะฮะชาลามที่ปลวกอยู่นะฮะที่ขึ้นมานะครับ
ใช่ไหม
แต่ทางความเชื่อนะความเชื่อเขาว่าจอมปลวกเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ใช่ไหมให้โชคให้ลาภ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ งง
ชักจะสงสัยแล้วเดี๋ยวคุณดีๆพาไปดูเลยดีกว่าเพราะว่างงมากๆอยากชมแล้วค่ะใช่แล้ว
อยากชม ใช่อยากชมแล้วอยากชมแล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรเอ่ยใช่แล้วฮะ
ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปชม ครับ
โอ้ซื้อหวยอย่าซื้อเยอะ
มันก็ความหวังนะ ความหวังของคนจน
อยากทุนแจ้งความไปสร้างบ้านค่ะ ก็ทำมาหากินสิคะถึงจะรวย
วันนี้เลขอะไรเด็ดเหรอคะ
ก็ยังไม่เคยไปนะ
อ๋อมันแล้วแต่คนเชื่อครับ
อยากไปหาเลขเด็ด
ครับสวัสดีครับผมธีรชัยศรีทลังครับพร้อมกับทีมงานของรายการทะลุมิติ จอมปลวกอยู่ข้างหลังของผมนี่ครับตามมาเบิ่งครับว่าหมองนี้เป็นยังไงมาอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับทางไปหม่องจอมปลวกทองให้โชคนั้นนะคะ ให้มุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิททางสำโรงค่ะ เมื่อเจอถนนเทพารักษ์แล้วให้เลี้ยวไปทางซ้าย เมื่อเข้าไปถึงถนนเทพารักษ์ให้หาซอยที่ชื่อว่าซอยนารายณ์2อยู่ทางขวามือ แล้วคุณก็จะพบหม่องจอมปลวกทองให้โชคค่ะ
ทีมงานของรายการทะลุมิติครับเดินทางมาถึงช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงพอดีครับก็เห็นพี่น้องเพิ่นมาถาเบิงอยู่หลายเติบครับ ตอนแรกผมก็ยังว่าเอ๊ะคนคือมาหลายครับที่ได้หมองนี้เนาะเป็นหมองที่ศักดิ์สิทธิ์ครับหมอง พี่น้องอยู่แถวชุมชนนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขครับเพิ่นผ่านไปผ่านมาก็สิกราบไหว้หมองนี้ครับเพราะว่า ผู้ใดคิดดีต่อเพิ่นผู้ใดทำดีแก่สังคมครับเพิ่นก็ยื่นความช่วยเหลือมาให้ครับมาช่วยเหลือหมอง ผมแทบสิขนลุกเลยครับที่มากมื้อนี้ครับมันตรงกับวันที่1หรือว่าวันที่16ครับซึ่งเป็น ความหวังของคนจนเนาะคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นครับ ห้องไปฟังทั้งพี่น้องชาวบ้านเพิ่นอยู่แถวๆนี้ว่าเป็นยังไงครับแต่ว่าผมฟังแล้วผมกับขนหัวลุกดีครับ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็นับถือ บางคนก็มีโชคมีลาภก็ได้หวยได้แท่งก็มีถือแง่ถูกแง่บ่ถือแง่ ผู้ใดโชคดีก็ถือไปก็มีคนมากราบมาไหว้มาจุดธูปยังไง แต่ละมื้อน่ะมาหลายครับผมเหมารถเหมาล่ามาก็มีหลายสายมองนี่นั่นมาละมองนี่เพิ่นก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มาจุดธูปจุดหยังนี่เนี่ย
ก็อยู่มาตั้งแต่เล็กอะค่ะ คือแต่ก่อนตรงนี้เป็นน้ำนะ เป็นน้ำคือมีป่ากกแล้วทีนี้ก็คือพอรู้สึกว่าเขาบอกจะมาถม พอถมเสร็จก็นานมากแล้วก็ไม่ ได้ทำอะไรจนก็เลยมีคนที่ดินตรงนี้มันว่างก็ถามเขาว่าขอเลี้ยงไก่ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยมาเลี้ยงพอเลี้ยงกันแล้วก็มีจอมปลวกขึ้นมา ก็มีมาพอสมควรค่ะก็มีมาบ้างคงได้กันไปเยอะเหมือนกัน
ผมก็อยู่แถวนี้มาตั้งร่วม30 กว่าปีแล้วครับ แล้วก็อยู่แถวนี้ตั้งแต่ลูกหลานยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ครับจอมปลวกนี้เขาขึ้นมาประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะมีคนมาขอหวยรวยเบอร์ก็มีถูกมา20 คนนะเขาบอกว่ามาขอหวยอยู่ใต้ต้นกฐินนี่แหละนะ เขาเห็นแบบเป็นเงาลางๆอะไรทำนองนี้แหละ แต่ว่าตัวตนเขาไม่เห็นแต่เป็นเงามืดๆ
ซึ่งหมองนี้เป็นหมองศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ทีมงานเขามาแต่ว่ามีการขอบนขอพรเพิ่นจังไดวิธีการจังไดครับก็มีทั้งแป้งเนี่ยธูปเทียนทั้งพวงมาลัยครับมากราบไหว้เพิ่นครับเพิ่นก็สิให้พรเฮาดีๆตอบกลับมาครับ
ผมของคาเมล่าผมก็ได้ใช้กล้องตัวนี้นะครับถ่ายมืดมากครับผมพยายามยกเกณฑ์ขึ้นเท่าไหร่มันก็ไม่นั่น ผมว่ามันน่าจะผิดพลาดกล้องมากกว่าผมก็รู้สึกว่าระบบไฟมันก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะกล้องตัวนี้เป็นกล้องดิจิตอลนะตอนถ่ายเนี่ยลมมันก็แรงทั้งที่ตอนถ่ายเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะลมก็ไม่มีตอนถ่ายเนี่ยผมก็พยายามที่เขาขูดเลขกันนะท่านผู้ชมคงเห็นแล้วใช่ไหมตอนขูดเลขกันนะ ผมก็พยายามมองเลขมันก็ไม่เห็นอะไรเนี่ยท่านผู้ชมก็คงพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เชื่อครับแต่ก็ไม่ลบหลู่
ครับเพราะว่าทีมงานของเราก็มาถึงจอมปลวกทองครับ แต่ว่า มาขอพรนำเพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าสิ่งสำคัญครับอยากให้พี่น้องบ่ต้องเชื่อหลายครับแต่ว่าแค่พี่น้องอยากรวยเนี่ยคือตื่นแต่เช้าครับตื่นแต่เช้านอนเด้อครับเรามีสองมือสองเท้าสองขาครับต้องขยันทำมาหากินเท่านั้นครับจะ รวยอีกทางหนึ่งครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคุณเบ่าตู้นะครับที่ช่วยพาไปชม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับพาไปชมหม่องนี้นะครับที่โอ้โหสุดยอดเป็นไงครับคุณพึ่งเมื่อกี้คุณเห็นแล้วนี่นะมหัศจรรย์จริงๆใช่
เป็นหม่องจอมปลวกที่มหัศจรรย์น่าสนใจมากๆเกิดมายังไม่เคยพบเคยเห็นเลยค่ะ
ใช่ผมว่ามหัศจรรย์สุดๆนะ ครับก็เหมือนที่เขาบอกกันมาเนาะนอนดึกตื่นเช้าดีกว่าไปเล่นการพนันถูกไหม
ถูกค่ะ
นี่แหละฮะการพนันทำให้เราหมดตัวได้นะครับยังไงก็ขยันทำมาหากินดีกว่า
ค่ะ ไม่มีอะไรทำให้เรารวยกับว่าเราขยันทำมาหากินแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องครับ
ในสมัยก่อนจะนิยมบูชาไว้ที่หน้าประตูบ้านเพื่อขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
ถ้าอยากรวยครับดูทางนี้ครับอยากรวยอยากรวยไหมครับอยากรวยไหม
อยากรวยค่ะ
กับช่วงพลังศักดิ์สิทธิ์ครับวันนี้เราไปดูกันว่าเรามีวัตถุอะไรที่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ไปชมกันครับ
สวัสดีเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาหนูขวัญจำเจ้าแห่งบ้านทะลุมิติเจ้าค่ะหนูขวัญจะเป็นคนที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพลังศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องรางเจ้าค่ะวันนี้หนูขวัญก็มีเรื่องราวสุดยอดของเครื่องรางมหาเศรษฐีที่บูชาแล้วรวยมาฝากคุณผู้ชมเจ้าค่ะ คุณผู้ชมหลายคนคงรู้จักปี่เซียะกันบ้างแล้วใช่ไหมเจ้าคะแต่วันนี้หนูขวัญจะพาไปค้นประวัติความเป็นมาของปี่เซียะกันเจ้าค่ะ ปี่เซียะจะมีหัวเป็นมังกรตัวเป็นกวางหางเป็นแมวเท้าสิงโตปีกนกมีเขาไม่มีรูทวารอันเป็นต้นแห่งความเชื่อที่ว่าช่วยเก็บทรัพย์รับลูกเดียว ปี่เซียะเนี่ยนะเจ้าคะเป็นสุดยอดของเครื่องรางที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้พญามังกรและสิงโตเจ้าค่ะถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจีนเลยนะเจ้าคะ คุณผู้ชมทราบไหมเจ้าคะว่าปีเสียได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณนานกว่า 5,000 ปีมาแล้ว ในสมัยก่อนจะนิยมบูชาไว้ที่หน้าประตูบ้านเพื่อขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายบันดาลเกียรติยศชื่อเสียงและดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้เข้ามาใครที่บูชาปี่เซียะนะเจ้าคะรับรองได้เลยค่ะว่ามีแต่โชคลาภทรัพย์สินมีแต่เข้าไม่มีออกเจ้าค่ะ ปี่เซียะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนเจ้าค่ะ เขาว่ากันว่าแต่ก่อนบ่อนคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเกิดแจ็คพอตแตก3 ครั้งต่อเดือนเจ้าค่ะบ่อนก็เลยขาดทุนเจ้าของบ่อนก็เริ่มกุมขมับแล้วเจ้าค่ะไม่รู้ว่าจะทำไงดีซินแสของเราเจ้าค่ะบอกให้นำปี่เซียะมาไว้ที่หน้าบ่อนเท่านั้นแหละเจ้าค่ะเงินทองไหลมาเทมามีแต่เข้าไม่มีออกบ่อนก็เลยเจริญรุ่งเรืองเจ้าค่ะส่วนคนเล่นเห็นทีก็คงต้องจนกันต่อไปนะเจ้าค่ะ ปี่เซียะยังสามารถเรียกได้อีกหลายชื่อเจ้าค่ะจีนแผ่นดินใหญ่เขาเรียกกันว่าตัวดูดเงินฮ่องกงเรียกว่าตัวรับโชคส่วนที่ไต้หวันเรียกว่าตัวเฮงๆเจ้าค่ะ ปัจจุบันผู้คนนิยมบูชาปี่เซียะเพราะเป็นสัตว์มงคลที่ใช้ดูดทรัพย์สินเงินทองและขจัดสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลไปพร้อมๆกันเจ้าค่ะ ที่สำคัญขอกระซิบเจ้าค่ะ ปี่เซียะไม่มีรูทวารเจ้าค่ะคุณขาซึ่งก็หมายถึงมีแต่เงินเข้าไม่มีไหลออกคนบูชาปี่เซียะจึงมีแต่เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเจ้าค่ะ แต่หนูขวัญคิดว่าเรื่องจะรวยหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยกันนะเจ้าค่ะถ้าคุณผู้ชมได้เงินมาแล้วซื้อแต่ของแบรนด์เนมใช้หรือใช้จ่ายเงินเกินที่ได้มาเงินก็คงไม่มีเหลือให้เก็บส่วนปี่เซียะเป็นเพียงตัวเสริมส่งอีกแรงหนึ่งเท่านั้นเจ้าค่ะ ว้าวหมดเวลาของหนูขวัญแล้วล่ะเจ้าค่ะวันนี้หนูขวัญจันเจ้าก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะเจ้าค่ะแล้วหนูขวัญจะมาอัปเดตเรื่องราวและประวัติของพลังศักดิ์สิทธิ์จากเครื่องรางกันใหม่คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามหนูขวัญจันเจ้าด้วยนะเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ
โอ้โหอย่างนี้นี่ผมต้องไปหาปีเสียมาบูชาแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะพึ่งก็ไม่มีเหมือนกันต้องไปหาบูชาบ้างแล้วล่ะค่ะ
มีทั้งแบบตั้งโต๊ะก็มีนะฮะมีแบบห้อยคอก็มีใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
ครับก็ต้องไปหามาแล้วอยากรวยมั่งนะคนอยากรวยใช้พลังศักดิ์สิทธิ์นะเนาะ
ใช่ค่ะเป็นวัตถุมงคลที่มีความน่าสนใจมากๆอีกชิ้นหนึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทราบเรื่องราวของปี่เซียะในวันนี้ก็ได้รู้กันไปบ้างแล้วนะคะ
ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวจะไปหามาบูชากันครับ
ตรวจเวรอ่ะอาจารย์เขาจะมีตรวจเวรไง ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็เพื่อนเขาก็เล่าให้ฟัง จน ครั้งนั้น
และช่วงนี้ครับ เป็นช่วงอะไรครับ
เป็นช่วงสุดท้ายของรายการเรื่องที่จะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียน
โรงเรียน
เคยเรียนหนังสือไหมคะคุณดี
ผม เคยอยู่แล้วครับโรงเรียนเนี่ยนะครับ
นึกว่าไม่เคยนะคะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่แล้วครับ ที่โรงเรียนนะครับเราก็มีเรื่องเล่ากันมากๆนะครับอย่างเมื่อก่อนนะครับโรงเรียนผมนะครับก็มีนะฮะบอกว่าที่ในห้องน้ำเนี่ย จะมีอะไรแอบๆอยู่น่ากลัวน่ากลัว นะฮะ
แต่ที่โรงเรียนของพึ่งนะคะ
ครับ
จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับศาล
เรื่องราวในวันนี้นะครับเกี่ยวกับบันไดครับ
บันไดและโรงเรียนเกี่ยวข้องกันอย่างไรมีความน่าสนใจน่าติดตามอย่างไรหรือว่าจะชวนขนหัวลุกอย่างไรต้องไปฟังเรื่องนี้ค่ะ
ชื่อเปรมวดีนามสกุลธนสรค่ะอายุ17ปี ก็ไม่เชิงว่าประจำอะค่ะแต่ว่าก็เจอบ่อย ก็เคยได้ศึกษาอยู่ในวิทยาลัยพาณิชย์แห่งหนึ่ง ก็คณะอยู่มาสักปี2ก็เคยได้ยินข่าวที่เพื่อนเล่าให้ฟังมาเกี่ยวกับเรื่องมีอาจารย์ที่โรงเรียนอาจารย์เป็นอาจารย์ผู้ชายค่ะเขาผูกคอตายที่ช่องบันไดตรงต้นไทรมันเป็นระหว่างขั้นบันไดค่ะคือมันจะมี ช่อง ยาวๆออกมาอาจารย์เขาเครียดอะค่ะเครียดเรื่องการปฏิรูปการศึกษาในช่วงนั้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงคิดว่าอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์เขาก็ ดีพร้อมทุกอย่างอะค่ะ ก็ลูกศิษย์ก็รัก พอข่าวที่อาจารย์ผูกคอตายมาก็ คือวันนั้นทุกคนคือไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนคือเขาไปงานศพอาจารย์ คือโรงเรียนเงียบไปเลยขนาดวันที่หลังจากที่อาจารย์เขาผูกคอตาย คือช่วงนั้นประมาณสักเกือบทุ่มกว่าๆเดินจะกำลังจะกลับบ้านกับเพื่อนเหมือนเป็นคนเดินผ่านนะคะแต่ว่าช่วงนั้นไม่มีใครเลยเห็นเป็นอาจารย์เดิน เป็นอาจารย์เลยค่ะ อาจารย์เขาเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนเดินตรวจเวรอ่ะอาจารย์เขาจะมีตรวจเวรไง ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟัง จนครั้งนั้นได้เห็นกับตา ก็ครั้งนั้นก็คิดว่าเป็นอาจารย์ เขาไม่ได้เจอแค่ตรงลานใจค่ะ เจอที่อื่นก็มี กลัวค่ะ เพื่อนก็บอกว่า ก็มีคนเคยเห็นนะเคยมีคนเล่าให้ฟังว่าเห็นอาจารย์ตอนนี้ก็ยังมีพวงมาลัยไปวางอยู่ที่ ตรงบันไดที่อาจารย์ผูกคอตาย ก็เขารักอะค่ะเขารักโรงเรียนของเขาเขาก็รักลูกศิษย์ของเขาเขาก็ยังคงอยู่ ก็เคยไปทำบุญที่วัดกับเพื่อนถวายสังฆทานให้ค่ะ แล้วก็แผ่อุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ เขาก็คงไม่อยากให้เราเห็นโดยตรงๆอะค่ะโดยส่วนตัวหนูก็เชื่อนะคะว่าผีและวิญญาณมีอยู่จริง
โอ้โห
น่ากลัวมากๆ
ถ้าเป็นผมเห็นตอนนั้นผมก็จะวิ่งเลยครับ ผมคงไม่อยู่นิ่งๆเหมือนน้องเขาละครับ
จะ ตั้งสติ น้องเขา กล้านะคุณว่า นี่ขนาดเราอ่ะแค่เป็นคนฟังอ่ะยังแบบน่ากลัวมาก
ใช่ครับ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ก็พบกับเรื่องราวชวนสยองขวัญเรื่องราวของกฎแห่งกรรมเรื่องราวต่างๆนานาได้นะครับ ในทุกอาทิตย์นะฮะกับรายการทะลุมิติ
ทะลุมิติ
ถ้าคุณมีเรื่องแปลกนะครับหรือว่าเรื่องที่น่าสนใจสยองขวัญชวนติดตามส่งมาได้ที่อีเมลนี้ครับ
vtv@hotmail.com
หรือว่าถ้าคุณนะครับมีโปรแกรม MSN แล้วก็แอดมาได้ที่นี่เช่นกันครับ
vtv@hotmail.com ค่ะ
ครับกับผมบีบีและน้องพึ่งนะครับก็จะมาเป็นเพื่อนกับคุณนะฮะกับชาวทะลุมิติทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ